เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Azur Lane Crosswave นะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะรวบให้มันยาวไปเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมว่าเปลี่ยนมาอัดแบบนี้แทนแล้วก็เอามาอัด คลิปที่หลัง มันจะได้เร็วขึ้นนะ เนื่องจากว่าช้าเกินไปนะ หรือว่าจะทำไม่ทัน แบบนี้ไปเลย วันวันนั้นเราเล่นถึงตรงนี้ใช่ไหม ตอนเดินมันจะมีอีเวนต์แบบนี้มาให้ เข้าไปเลยครับ
皆さん、遠い海までようこそにゃ。
ทุกคนยินดีต้อนรับสู่มหาสมุทรอันไกลโพ้นนี่นะ
大演習も早いものでよっかめ。連日この中継も大盛況で、視聴率から何まで好評でとってもありがたい
เวลาแล้ว มันเป็นวันที่สี่ของการฝึกร่วม
にゃ。
เราขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามการออกอากาศนี้นะมันเยี่ยมมาก
だから今日もお返しとして盛り上げないといけない。わかっているかにゃ、ビスマルク。
นั่นคือเหตุผลที่เราต้องทำให้ทุกคนตื่นเต้น ในวันนี้ การขอบคุณคุณเข้าใจ ใช่ไหม บิสมาร์ค
勝手は理解しているよ。
ฉันเข้าใจสถานการณ์ โอ้
今の一言のどこに感嘆する要素があるにゃ？
ส่วนไหนของประโยคเมื่อกี้ที่ทำให้เกิดความสงสัยได้นะ
ま、まあ、とにかくよろしくにゃ、ビスマルク。
เอาล่ะ ยังไงก็ตาม ฉันจะปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของคุณบิสมาร์ค
ああ。
ใช่ โอ้
何を
中継をご覧の皆様、
เฮ้ย ทำไมเมาส์มันกดเองวะฮะ
私の発言よりずっと面白いものをお目にかけよう。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมาส์ไม่ดีแล้ว
博士は詳細を聞かされてない。まあ、時間をあげるから好きにするにゃ。
ทุกคนขอบคุณที่รับชมการออกอากาศของเรา
忙しいところ
ให้ฉันแสดงสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าคำพูดใดๆให้กับคุณเมื่อกี้กลายเป็นกดสองครั้งไปเลยว่ะอืมเมาส์ไม่ดีเหรออืม
わざわざ参加してくれたってケツへのサービスにゃ。
な、何が始まるんでしょう。
ฮะจะเริ่มอะไรล่ะ
とにかく注意しておこう。まずは自分たちの身は自分で守らないと。
ช่วงนี้ก็ระวังกันหน่อยนะเราต้องป้องกันตัวเอาไว้ก่อน ตัวเราเองก่อนนะ
そこまで信用できない相手なんですか？ゼーにじゅうさん
อืม คนที่เราไว้ใจน้อยจริงหรือประธานสองสองสามเอ้ยสั้นสองสามแต่
議長。
本日までの演習ではずっと模擬弾を使用しているけど。
จนถึงการฝึกวันนี้เราก็ใช้ช่องว่างอย่างไรก็ตาม
肝心の実弾の威力はどれくらいなのか気になったことはないかしら。
คุณเคยสงสัยเกี่ยวกับพลังที่แท้จริงของกระสุนจริงของเราหรือไม่
せっかく艦船同士の戦いを密にお目にかける機会に恵まれているのよ。
เราได้รับพรสวรรค์ในการชมการต่อสู้ระหว่างพันเซนอย่างใกล้ชิด
私たちが敵意なく戦っているのはもう十分に分かっていただけていると思うわ。
ฉันเชื่อว่าคุณเข้าใจแล้วว่าเราต่อสู้โดยไม่มีศัตรู
艦船は人々のため、陣営のため、あくまで平和的に力を誇示できる。
พันเซนสามารถแสดงความแข็งแกร่งของตนเพื่อประชาชน เพื่อชาติ และเหนือสิ่งอื่นใดอย่างสั้นอ้าเดี๋ยว
我々鉄血は引き続きその例に倣うわ。
เมาส์ไปกดเองได้ยังไงวะ ไม่ดีแล้วแบบนี้ ไม่ได้กดนะเมื่อกี้เมาส์กดเอง พวกเราแห่งไอรอนบลัดจะปฏิบัติตามตัวอย่างนี้ต่อไป
でも習いつつもこれから。
อย่างไรก็ตามแม้เราจะติดตามต่อจากนี้ไป
少しだけ実弾を使って。
สี่ทุ่มแล้วนี่หว่าใช่กระสุนจริงนิดหน่อย ผมสี่ทุ่มสี่สิบพอละ
誤射をしちゃおうかしら。
เราก็จะเกิดการผิดพลาดเล็กน้อยที่ มือ
ああ、始めてくれたまえ。
ใช่กรุณาเริ่ม
え？にゃ、にゃに
始まってすぐじゅういちじの方向、出力全開にしつつ範囲を絞り砲撃。
ว่าเมาส์ไม่ดีแล้วอะ อะไรนะอืม เมาส์ไม่ดีเมาส์ไม่ดี โอ้ย อ๋อเดี๋ยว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 
ゼーにじゅうさん殿、ま、待って。
ทำไมมันเล่นเองวะ มอบพลังเต็มที่ในขณะที่ลดระยะลงและยิง เฮ้ยเมาส์ไม่ดีแล้วมั้งเออเปลี่ยนได้แล้วมั้ง โหมันกดเองอะ เดี๋ยวก่อนนางสาวแซ่สองสามเดี๋ยวก่อน
この赤い光、
เดี๋ยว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 
射程を表示してる。
อย่าเพิ่งกดสิ
本気だぞこれは。危ない島風、下がって。
โอ้ ไฟแดงนี้ชี้ทางยิง ฮะพวกเขาจริงจังกับเรื่องนี้ระวังที่มันจะเสกลงไป อย่างนี้ไม่โมโห ท่าไม่ดี
ゼーにじゅうさん、さあ目標に向けて極めて正確に
แซดสองสามตอนนี้เล็งไปที่เป้าหมายของคุณด้วยและด้วยความแม่นยำสูงสุดปล่อยไป
手を滑らせなさい。
はあ。
อ่า
ど、どこに着弾したにゃ？
อ่ามามันโดนตรงไหนรายงานความเสียหายรีบอ่ะเดี๋ยวดิอย่ากดเองสิ
早く被害報告。
ねえ、
อืม
そうだな。
ทำไมมันกดเองวะงง
鉄血がユーはちじゅういち。
เดี๋ยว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  ต้องเช็คเมาส์โน้ตบุ๊กอีกแล้วเหรอ ยูแปดหนึ่ง ทำไมมันกดเองวะ
鬼ごっこの下準備は終わったってことだよ。
ไหนเราขยับไม่ดีพอ อืม ให้สายทำอยู่แน่นี่แสดงว่ารากฐานของเกม นี้แพ็คนี้จบแล้วเอ้ยจบลงแล้วเหรอ
にゃにゃ、
อ่ะมันไปกดเองว่ะ
いつの間にここへ。
อ่าเมื่อคุณไม่ได้รับทีนี้
誤射地点は会場から少し離れた無人倉庫よ。
ตำเอ่อตำแหน่งที่ติดไฟคือโกดังไร้คนขับซึ่ง
被害は確認。
さっさと行ってくるぞ。
อยู่ห่างอ้าวเดี๋ยวก่อน บอกว่าอย่าทำแบบ มันเกิดอะไรขึ้น อ่าเดี๋ยวขอไปชวนเล็กน้อยนะกรุณาไปตรวจสอบ ผมว่าเมาส์ไม่ดีแล้วว่ะ น่าจะเป็นปลั๊กพ่วงแน่ อืม ผมจะไปทันที
キッパ
โอ้เดี๋ยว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 เฮ้ย เออ
心配しなくても。
ไอ้
助かる。
วะแหม่เมาส์นี่
修繕工事の手配をお願い。
โอ้ตายแล้ว
中央の手と一緒に。
เมาส์มากดเองอ่ะขอบคุณโปรดดำเนินการซ่อมแซม จำเอ่อกลับจากไอ้ยกลับจาก สภาพซากุระ
分かってるっての。
โอ้ยตายตายตาย
ああ、嫌な任務。
ฉันได้รับมันแล้วอืมช่างเป็นภารกิจที่แย่มาก ผมว่าจะต้องเฮียต้องเปลี่ยนเมาส์ใหม่ละ
赤城様、
อืม
事前のご連絡通り
มาดูกันคุณ
倉庫に誤射しました。
อาคากิตามการติดต่อล่วงหน้าของเราเรายิงผิดในคลังสินค้าของคุณคุณได้เห็นประมูล
工事の見積もりをご覧いただけてます。
ええ、
การการก่อสร้างแล้วอ๋อแม่งเลย
問題ないわ。赤。
後で
พอที
詳しい事情を教えても。
こんなことが起きるなんて
พอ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 
大丈夫なのか。とさあ、怪我。
そうだね。
ไม่ต้องหู
どす、すごいにゃ。中央の倉庫がコンパ偽装に
อาการไม่ดี เนาะ พอก่อนพอก่อน
一体どんな改良を施
び
เนี่ยเห็นไหมมันกดเอง
さもう単な
เหมือนกับมันกดสองครั้งอ่ะ
いえ、私も同じ考えを語っており。
อย่าเพิ่งไปอ่านเลย ไม่ชอบ
任
あ、
こんほ
とし
んせあ、
ผ่านอย่างนี้ก็ข้ามไปเถอะ
セイリーンの使う弾でも使ったのか。
ถ้ามีโอกาสค่อยมาอ่าน
やばいのだ。おーい。
明石さん。
ดูมันดิ
これは
被害の。
方言、うん、
เองอ่ะ
いい返事。
มีหน้าล่ะ โอ้ยเซ็งจริงๆเลย
交戦する前にキューブを集められるだけ集めておこう。
ก็ปล่อยไว้ก่อนนะ
あっちのふたりしかいないからな。
はい。
ฮ่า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 
キューブ、キューブと。
เดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าอันนี้มัน มันไม่ใช่ auto ใช่ไหม มันไม่ได้ไม่ใช่
何？
automatic เว้ย
ゼ
気にならないって言えばになるね。
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
じゃ。
มีบางสิ่งผิดปกตินะ
そうだね。
เอา battle คร่าวๆตอนนี้คืออ่านไม่ได้แล้วเพราะถ้าผมอ่านเดี๋ยวมันจะกดไปเอง
キューブは手分けして。
มันก็ไม่ทันอยู่ดี ตอนนี้เราก็ขออภัยในส่วนนี้ด้วยแล้วกันนะ
たぎってきた。
อ่ะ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 ไม่ทันกดเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์ไม่ดีอีกแล้ว
ティルピッツのところへ遊びに行こうかしら。
หมายถึงอ่าเฉพาะโน้ตบุ๊กตอนนี้นะ ดูเหมือนว่าสายมันพันกันอยู่นะ
了解なのです。
จะยังไม่ได้จัดสายเลย
勝利の栄光はどちらがつかむかにゃ。
เนี่ย ลองจะดูนะ เดี๋ยวใครดูแล้วมันกดเองเนี่ย รอดูรอดู รอดูมันจะกดเองไหม เนี่ยเช็คอาการเมาส์แล้ว
壊れたら修理してあげるにゃ。
อาการของเมาส์ แล้วอย่างนี้ไม่เห็นว่ะ
へやー
เราต้องไปเล่นพวกไอ้นั่นนอกไอ้ไอ้พวกซูมา เกมยิงแข่งขันอย่างนั้นหรอกมันเห็นทันทีมันเห็นผลทันทีเลยแหละ
壊れたら修理してあげるにゃ。
ซูมาใน Steam
壊れたら修理してあげるにゃ。ゴーゴー。痛いのは戦闘決めちゃった。へやー、やっちゃったよ。ほらほら、痛いのは。
อืม แค่นี้ก่อนแล้วกัน
やったー、
ไม่โอเค
文句なしです。なるほどね。
อย่างนี้ผมก็ยาวไม่ได้แล้ว
レベルアップしたね。
มันสี่ทุ่มแล้วด้วย
一体いつ配備されたんだ。
อ่ะ
そろそろ外に行った方が良さそうだね。
เอาเป็นว่าอ่านไม่อ้าวอ้าว อ่าเป็นว่าอ่านไม่รู้เรื่องแล้วแบบ อย่าอ่านเลยตอนนี้ไม่ค่อยโอเคเย้เดี๋ยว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  เอ๊ะอะไรวะ โอเคครับอันนี้อาจจะดูวุ่นวายนิดนึงนะครับผม โอเคครับผมก็ขอจบคลิปไปเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกัน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดเองกด อันนี้เมาส์ไม่ปกติแล้ว มันรวนแล้วมันรวน โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ ตอนนี้ดูงงนิดนึงนะครับว่าทำไม ก็เมาส์ไม่ดีแล้ว แล้วก็อะไรครับ อ้าว